ตั้งผู้ฟังทั้งหลายวันนี้มีโอกาสมาพบกัมบันดาท่านพุทธบริษัทในเรื่องของพระพุทธศาสนาช่วยโลก่นวันก่อนได้พูดมาถึงทในลักษณะที่คนมือไวและก็ัยใหญ่ความจริงลักษณะมือไวนี่มีาสามารถษณะด้วยกัน ก็ไวเล็กไวกลางแล้วก็วัยใหญ่แต่ว่าเพศมือวัยเล็กก็รักเล็กรักน้อยขโมยเล็กขโมยน้อยโกงเล็กโกงน้อยถ้ามือไวกลางก็หมายถึงว่ารักรักมากขนาดกลางกลางยังมีเงินสักล้านสองลา้านใจก็แบกไปหมดมีรถเท็กอร์มีรถยนต์มีผ้ามีเครื่องเพชรนิ่งจินดา้วก็แบก,กบไปของที่มีค่า ดีไม่ดีก็จับเอาค่าไทยอย่างนี้ด้วยว่าเป็นัยเป็นมือัวกลางมือวัยใหญ่ก็ไหมความมารวบรัดทรัพย์สมบัติทั้งหมดทั้งประเทศของคนทุกคนมาไว้อำน,นาจเป็นส่วนกลางแ <c oughs> ปะนหน้าส่วนกลางแล้วก็แบ่งสรรปันส่วนให้กันกินเปน็น้นว่าความมือวัยทั้งสามรายการนี้บรรดาท่านผู้รับฟัง ตรเหนชอบโดยหมายว่าเป็นของดีหรือของไม่ดีแต่ทางพระพุทธศาสนากล่าวว่าเป็นของไม่ดีทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าทรัพย์สินเขาแต่ละบุคคลที่จะพึงหามันได้แสนลาบากยากข็นไม่จะหาได้น้อยเขาก็มีความสุขน้อยหาได้มากเขาชับใจใช้สอยมากก็มีความสุขมาก แต่ว่าทั้งประเทศไทยนี่คนหาไม่ได้เลยไม่มีได้สำรวจตรวแรมแม้แต่อยู่ในประเทศเขตปลายแดนที่ทางฝ่ายราชการเราเข้าไม่เคยถึงแร้วบางทีก็เข้าไม่ถึงเส้นเลยก็มีเพราะปรากฏว่าเคยถามบรรดาประชาชนั้นหลายเหล่านั้นว่าเคยมีข้าราชการมาเยี่ยมมาเยือนไหมเขาบอกก็ไม่เคยเห็น เขาไม่เคยเห็นนะบางทีท่านไร่การชั้นผู้ใหญ่ชั้นคนน้อยถ้าอย่าไปแต่เขาไม่เห็นก็ได้เป็นอันไรเห็นหรือไม่เห็นว่าทางรร่การก็ไม่เคยเข้าไปพบกับเขาแต่เขาต้องหลายเหล่านั้นก็มีความอยู่ได้ความเป็นสุขทําไร่บ้างทํานาแต่เพียงเล็กน้อยพวกอข้าวพอกินทําไร่ก็ไม่มากนักเพียงข้าวพอกินพอใช้ เหลือกินเหลือใช้ก็มาแลกเอามาเปลี่ยนเอามาซื้อมาขายเขาก็ไม่อดแถมเขายังมีความสุขด้วยถามเขาว่าที่นี่ของเคยหายไหมเห็นบ้านของเขามีฝาไม่ครบดีไม่ดีก็มีอยู่สามด้านบางรายก็มีไม่ครบสามด้านประตูก็ไม่มี แล้วก็หะ้าตา่างก็ไม่มีไม่จําเป็นจะต้องทำเพราะอากาศโปร่งสบายทรัพย์สินบางหลายที่หามันได้ก็วางกันเกลื่อนกลาดถามว่าของเคยหายไหมเขาบอกก็ไม่เคยหายถามเรื่องความสุขสบายเขาตอมีความสุขดีเครื่องแต่งเนือแต่งตัวก็ไม่ต้องมีอะไรมากมีผ้ากันครในชิ้นสองชิ้นเขาก็มีความสุข ถามว่าเครื่องแต่งตัวทั้งหมดไปซื้อมาจากไหนเขาบอกว่าเขาไม่ได้ซื้อเขาทำกันเอง <c oughs> แังนั้นว่าแดนที่ไม่มีคนมือไวเป็นแดนที่มีความสุขก็นั่งคิดว่าคนพวกนี้ถ้าเข้าไปอยู่ในเขตที่เจริญแล้วที่ชาวบ้านชาวโลกเขาเรียกว่าเจริญแล้วแต่ว่าทางพระพุทธศาสนาถือว่าเสื่อมแล้ว โลกมองดูวัตถุว่าเป็นแดนเป็นของเจริญแต่ศาสนานดูด้านจิตใจไม่ได้ดูวัตถุถือว่าถ้าจิตใจ,จเจริญวัตถุก็จเจริญถ้าจิตใจไม่เจริญวัตถุจเจริญก็จเจริญไม่เต็มที่คือไม่พรอดีกับทรัพย์สินที่จ่ายไปทั้งนี้เพราะรอะไรเพราะว่าถ้าคนประเภทมือไว บางเออจะสร้างอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งเป็นของส่วนกลางก็เห็นว่าสร้างในราคาแพงอย่างผู้พูดเองเคยทำงานก่อสร้างมามากท้าง,งานประเภทใดถ้าเหมาทำการก่อสร้างผู้พูดไม่ใช่ผู้รับเหมา <c oughs> ผู้พูดเป็นผู้สร้างในส่วนสาธารณประโยชน์ทำมาเยอะ งานชิ้นไหนถ้าหากว่าเป็นงานต้องรับเหมาเหมาให้ผู้รับเหมาทํางานชิ้นนั้นถ้ามันหลายราคาแพงมากถ้าหากว่าซื้อของมามาซื้อเองซื้อวัตถุก,ก่อสร้างมาเองแล้วก็จ้างช่างมาทําการก่อสร้างจ่ายแต่ค่าแรงงานค่าวัตถุหาเอง วัตถุที่ใช้ทําการก่อสร้างแข็งแรงกว่าแบบแผนที่เขาทําไว้ต้องใช้สิ้นเปรียงกว่ามากกว่าตามแบบที่เขาบอกไว้ในราคาที่จ่ายจริงๆประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นของการรับเหมาเท่านั้นไม่เห็นว่าก,การเหมาทําไมจะต้องเสียสตังค์มากเสียเงินมาก ไปถามผู้รับเหมาแล้วเขาบอกว่าหนักทุกอย่างมึงค่าแบบที่จะต้องเขียนไปก็ต้องเสียราคาเป็นหมื่นถ้าขอให,ใหญ่ๆอาจจะเป็นแสนหรือเป็นล้านก็ได้รายการนี้สองการรับเหมาเมื่อประเมินราคาลงไปแล้วก็เกรงว่าของราคาที่ซื้อมาจะได้ของราคาจะขึ้นราคาต้องเผื่อราคาของขึ้นไปด้วย รายการที่สามเกรงว่าจะไม่ทันเวลาถ้าจ้างก็ต้องเพิ่มปริมาณเงินเข้าไว้เพราะว่าถ้าทําลงไปแล้วถ้าไม่ไม่ทันกับเวลาก็อาจจะถูกปรับแล้วดีไม่ดีลูกจ้างที่มาจ้างทํางานก็อาจจะขึ้นราคาก็ได้ก็ต้องตั้งราคาเผื่อเข้าไว้โดยการต่อไปนั่นก็คือคนคุมงาน ต้องตามใจท่านเขาบอกว่างานประเภทนี้เงินประเภทนี้ตั้งงบประมาณไม่ได้ด้วยเงินตามใจท่านนี่โดยการต่อไปขั้นสุดท้ายเขาก็ต้องเสียภาษีซึ่งเป็นความจําเป็นเพราะนว่าง,งานเหมากับงานที่ควบคุมการก่อสร้างเองถูกกว่ากันมากแล้วก็ดีกว่ากันมาก เป็นอย่างนั้นเพราะอะไรก็เพราะว่าความมือไวเป็นสำคัญใครเป็นผู้มือไวก็ต้องคิดกันไปดูคำว่ามือไวในที่นี้ก็หมายความว่าของนะ้นอาจจะไม่ทรงราคาก็าเพราะว่าสถานาการณ์ของบ้านเมืองบีบบังคับเขาต้องเสียภาษีอากรภาษีก็มีอยู่สองประเภทที่เขาคุยให้ฟัง ประเภทตามกฎหมายและประเภทนำกฎหมายเขาบอกว่าภาษีประเภทตามกฎหมายนี่เขาไม่หนักใจแต่ว่าหนักใจประเภทภาษีประเภทนำกฎหมายเพราะว่ากฎหมายยังไม่มีแต่ว่าต้องเสียนี่ถ้าหากว่าประเภทนี้ไม่มีความมือไว้ไม่มี ความเจริญมันก็จะรุ่งเรืองมากไปกว่านี้อาคารที่สร้างไปแล้วหนึ่งหลังเท่ากับสองหลังถนนมี่สร้างเป็นหนึ่งสายนี่ขอผู้ตามข่าวนางสุพิมเขาบอกว่าแต่ละสายละสายจ่ายเงินมากเกินไปเพราะว่ามีประเภทมือไวเข้าไปผสมเขาว่าอย่างนั้นเป็นข่าวในอดีตที่นานมาแล้ว แต่ในปัจจุบันนี้จะแก้ไขแล้วก็ได้มีธรรมพุทธศาสนายัางถือว่าถ้าใจเจริญแล้วก็ที่ก็เจริญมากใจเจริญไปยังไงใจก็ไม่ละโมบโลภมากไม่คดไม่โกงสิ่งกอะไรกันไม่ลักไม่ขโมยสิ่งกัอะไรกัน,กนไม่ยื้อแย่งทรัพย์สินสิ่งอะไรกัน,กนอะไรแค่ไหนว่ากันแค่นั้นเป็นนั้นว่าก็จะมีความเจริญพอ ก็จะเจริญยิ่งกว่านี้มากที่บอกว่าจะเรียนยิ่งกว่านี้ไม่ใช่หมายความปัจจุบันนี้มีคนโกงมีคนลักมีคนขโมยม,มาก <c oughs> <c oughs> เพราะว่างานนี้ไม่ใช่มีในปัจจุบันมีมาตั้งแต่อดีตใ <c oughs> <c oughs> นาอาดีตนี่ฟังขานเองเสื้อพิมพ์อยู่เสมอประเภทมือไว รู้ว่าบางทีท่านนังหลเหล่านั้นเป็นผู้ออกกฎหมายเองเป็นผู้ควบคุมกฎหมายเองสามารถจะลงโทษบุคคลอื่นได้เองแต่ถ้าว่านังสือพิมเขาก็กลับลงข่าวว่าท่านังหลเหล่านั้นกลับถูกกฎหมายเล่งงานซะเองและผลดีปรากฏก็คือถูกลงโทษตามกฎหมายที่วางไว้ นี่เป็นอันว่าจิตใจของท่านพวกนั้นไม่ได้เจริญไปตามรอยที่พระพุทธศาสนาสรงสอนถ้าหากว่าจิตใจของท่านนั้นหลายเหล่านั้นมีความเจริญตามศาสนาสอนแล้วอาการอย่างนี้นั้นมันก็ไม่ปรากฏการถูกลงโทษในฐานะที่ตัวมีอำนาจมันก็ไม่ต้องถูกลงโทษเขาแต่งตั้งไว้ให้ลงโทษคนอื่นไม่ใช่ลงโทษตนเอง แต่ตนเองกลับมีโทษเสเองอย่างนี้ก็สแสดงว่าไม่ได้รับความช่วยเหลือจากพระพุทธศาสนาเลยพระพุทธศาสนาตั้งใจช่วยคนในโลกแต่คนในโลกไม่ยอมรับความช่วยเหลือของพระพุทธศาสนาเป็นอนุนวาในเรื่องนี้ถ้าคนทุกคนยอมรับความช่วยเหลือของพระพศาสนาโดยที่คนทุกคนเป็นคนไม่มือไว ความเจริญของประเทศชาติจะมีได้เพียงใดลองมานั่งคิดกันดูอาคารหนึ่งหลังที่ผู้พูดเคยทำมาแล้วเพราะว่ามีคนที่เป็นเพื่อนกันบ้างเป็นที่รักกันบ้างเขาเป็นผู้รับเหมาแล้วเขาก็มาตีราคาให้มาคิดให้ทั้งหมดคิดวัตถุก,ก่อสร้างทั้งหมดตีราคาก่อสร้างทั้งหมด ว่าถ้าเหมาต้องตาตรางมิตรเท่านั้นเวลาสร้างจริงๆจะสร้างเฉพาะแรงรงานเข้ามาแล้วก็ซื้อวัตถุก,ก่อสร้างเองโรงสูงกว่านั้นทำสูงกว่านั้นเป็นอันว่าของที่สร้างลงไปราคามันประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นเท่านั้นยังได้ถามท่านทั้งหลายเหล่านั้นท่านบอกว่าเกรงพวกนำกฎหมาย ที่แพงนี่แพงเพราะการนำกฎหมายเป็นสำคัญแล้วก็ว่ากการประมูลก็ต้องเผื่อไว้เกรงว่าของอย่ะขึ้น <c oughs> เป็นอนันว่าถ้าประเภทมือไวไม่มีในโลกตามที่พระพุทธเจ้าทรงตัดเราไม่คบกับการมือไวคนมือไวมีที่ไหนเราไม่คบและจิตใจของเราก็ไม่คบความให้เป็นผู้ในฐานะที่ต้องการความเป็นผู้มือไว เป็นนั้นว่าคนทั้งโลกต่างคนต่างมีความซื่อสัตย์สุจริตไม่คิดคดทรยศสิ่งอะไรกันไ,นไม่คดกองสิ่งอะไรกัน,ไ,กนไม่ลักไม่ขโมยสิ่งอะไรกันไ,นไม่ยื้อแย่งทรัพย์ของบุคคลอื่นมาเป็นของตนโดยที่เจ้าของเขาไม่เต็มใจจะให้ถ้าการอย่างนี้ปรากฏขึ้นทั้งโลกอะไรจะดีขึ้นบ้าง เราก็ไปนั่งมองความดีกันว่าคนทุกคนถ้าทําอย่างนั้นก็ชื่อว่ารับความช่วยเหลือของพระพุทธเจ้าหรือว่ารับความช่วยเหลือของพระพุทธศาสนามานั่งช่วยกันคิดว่าคนทุกคนไม่ขโมยในโลกบ้านทุกหลังอาคารทุกหลังไม่ต้องสร้างแข็งแรงเกินไป ทำไม่เป็นที่อยู่ที่อาศัยชั่วคราวเรียกว่าจะนานก็ได้แข็งแรงก็ได้แต่ว่าไม่มีเครื่องมุงบังมากนะักเขาไม่ต้องเกรงขโมยขจรการที่เกรงว่าเขาจะมาลักจะมาขโมยสิ่งของที่มีอยู่นั้นทําให้ต้องลงทุนมากสร้างห้องเก็บของก็ให้แข็งแรงทำรั้วกำแพงก็ต้องให้แข็งแรงประตูนอกประตูนในต้องแข็งแรงอันนี้ลงทุนเพิ่มไปเท่าไหร่ แต่รับประตูต้องมีกุญแจกุญแจดอกหนึ่งราคาเท่าไรเอาเฉพาะในประเทศไทยคน43ล้านคนแต่บังเอิญจะมีบ้านสักหนึ่งล้านหลังเฉพาะกุญแจดอกเดียวถ้าดอกละห้าบาทเราก็ต้องเสียเงินไปเปล่าห้าล้านบาทถ้าใช้กุญแจหลายดอกก็เพิ่มมากกว่านั้น ถ้าต้องใช้ตู้ใช้เซฟเก็บของเพราะเกรงว่าขโมยจะลักตู้หรือเซฟนี่ราคาแพงมากก็ลองคิดปริมาณเพิ่มขึ้นไป <c oughs> การสร้างรัว้วสร้างกำแพงใหญ่ๆปิดบงังก็เพราะเกรงขโมยกระโจนลงทุนเท่าไหร่เราก็จะต้องเสียเงินให้แก่เจ้าหน้าที่ที่คอยป้องกันภัยและลงโทษคนที่จะลักจะขโมยกรมตำรวจจ่ายเงิน ตั้งงบประมาณปีละเท่าไรกรมอายการจ่ายมีเงินปีละเท่าไรแล้วก็กระทรวงยุติธรรมจ่ายเงินปีละเท่าไรเป็นนั้นว่าเราต้องจ่ายมากไปกว่านั้นจ่ายตั้งแต่นายกรัฐมนตรีลงมาเป็าน,นั้นว่างบประมาณไปจำปีทั้งหมดที่จ้างขึ้นมานี่ก็เพราะว่า คนไม่ยอมรับความช่วยเหลือของพระพุทธศาสนาถ้าทุกคนยอมรับความช่วยเหลือของพระพุทธศาสนาโดยที่ทุกคนไม่มีคนใจร้ายไม่มือไวทั้งสองอย่างเรือนจำทุกเรือนจำก็ไม่ต้องมีจะมีไว้ทำไมมีแต่คนดีเจ้าหน้าที่เรือนจำ เราจะจ่ายเท่าไรเรือนจําแต่ละแห่งถ้าลงทุนเท่าไรค่าใช้จ่ายในนั้นทั้งหมดปีละเท่าไรถ้ามันเป็นสิบปีเป็นร้อยปีขึ้นมาต้องจ่ายเท่าไรแล้วก็เจ้าหน้าที่ทั้งหมดตั้งแต่นายกระฐมนตรีขึ้นมาลงมาถึงแม้พูดตั้งแต่ถึงผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเราก็ไม่ต้องมีทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าคนทุกคนเป็นคนดีเสมอ รักกันทั้งโลกเพื่อกลูลซึ่งกันและกันทั้งโลกจะมีใครรักใครกรโมยกันมีแต่คนรักกันมีแต่คนส่งเสริมเพื่อกูลช่วยเหลือซึ่งกันและกันโทษทันอะไรไมันจะพึงมีจะต้องไปลงโทษกันเป็นอันว่าเราก็ไม่ต้องลงทุนจ้างเจ้าหน้าที่มาควบคุมเราแลววัตถุสิ่งของต่างๆก็จะไม่แพงเท่านี้ เพราะว่าของที่ซื้อกันไปซื้อกันมาไม่ต้องเสียภาษีจะเสียไปให้ใครว่าภาษีนี่เขาเอาไปจ้างคนที่มาควบคุมเราแล้วก็จ้างคนที่เอาเงินค่าภาษีก่อนทั้งหมดมาสร้างถนนทนทางให้กับพวกเราแต่เงินจำนวนนั้นมันก็ต้องจ่ายแพงเกินกว่าปกติเพราะว่าต้องเหมา ได้พูดมาแล้วว่าการเหมาเนี่ยมันเสียมากเท่าไหร่ถ้าทุกคนต่างเกือ่อกูกลซึ่งกันและกันที่นี่ไม่มีถนนเราก็ทําถนนให้เราขึ้นมาคลองที่นี่ตื้นเขินแล้วก็ทําให้มันลึกจไปายช่วยกันลอกคลองที่นี่น้ําไม่พอใช้เราก็ช่วยกันต่างคนต่างช่วยกันสร้างถนนสร้างเขื่อนขึ้นมา เป็นอันว่าทุกอย่างต่างคนต่างสงเคราะห์ต่างช่วยเหลือซึ่งกันและกันก็มีเมตตาความรักกรุณาความสงสารเพื่อกูนกันต่างคนต่างยอมรับทับถือในสิทธิในทรัพย์สมบัติซึ่งกันและกันท่านลงนั่งดูว่าพระพุทธศาสนาช่วยท่านแล้วหรือยังถ้ายังไม่เห็นว่าพระพุทธศาสนาช่วยก็ไม่รู้สึกไม่ไม่ทราบว่าจะพูดว่ายังไงถูก ความจริงทำมาแล้วพระพุทธเจ้าทำมาแล้วสองพันปีเศษช่วยเหลือมาแต่ไปนั่งดูว่าคนไทยทั้งประเทศเฉพาะคนไทยที่เป็นประเทศที่ประกาศว่านับถือพระพุทธศาสนามีคนเป็นจำนวนมากเหมือนกันที่ยอมรับนับถือ แต่ว่าคนที่ไม่ยอมรับนับถือหรือว่ายอมรับความช่วยเหลือของพุทธศาสนาก็มีมากเกินไปขอให้ท่านอังหลายมานั่งดูนั่งคิดดูก็แล้วกันว่าพระพุทธเจ้าตั้งใจช่วยจริงๆนะว่าถ้าหวังผลประโยชน์ของท่านแล้วก็หมายความว่าถ้าบวชเข้ามามันจะดีก็มีความเป็นสุขก็ใส่ชาวบ้านเขาหากินกินข้าวของชาวบ้าน ที่อยู่ชาวบ,บ้านสร้างให้อย่าลืมว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรท่านเป็นลูกของกษัตริย์แม้ท่านก็เป็นกษัตริย์ด้วยท่านจะต้องอาศัยที่จะบ้านเขาให้กินท่านเป็นกษัตริย์ดีกว่าเพราะว่ากษัตริย์มีทรัพย์สมบัติมากในสมัยนั้นเมียำนาาเต็มที่มีความเป็นอยู่ดีกว่ามาบทเป็นพระต้องนอนกลางดิง่งกินกลางสาย ตั้งนี้เพราะว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรเห็นว่าชาวโลกมีความทุกข์ต้องการใย้มีความสุขจึงได้เสียสละความสุขส่วนตนเสียแล้วก็่าเพิ่มพูนความสุขให้แก่บุคคลอื่นแต่ถ้าว่าท่านทั้งหลายอาการอย่างนั้นใครบ้างหนอที่รับความช่วยเหลือทางพระพุทธศาสนา เพราะนั้นว่าการที่บรรดาประชาชนหลายท่านเดียกันมาพูดว่าพระพุทธศาสนานี่ไม่ได้ช่วยให้เกิดประโยชน์เลยวัดวารามสร้างก็ซใหญ่โตแต่ความจริงวัดที่สร้างขึ้นมานี่สร้างด้วยกำลังศรัทธาของบุคคลพูดพูดช่วยเหลือไม่ได้สร้างขึ้นมาด้วยกำลังของพระสงฆ์ในพุทธศาสนา แล้วเขาก็บอกว่าพระบวชเข้ามานี่ทำให้เศรษฐกิจยับเยินไม่ได้เสียภาษีก่อนไม่ได้สร้างความเจริญไม่ได้ช่วยประเทศชาติสำหรับผู้พูดเองก็ไม่มีความเข้าใจนะักเรื่องของพระของสองฆ์ของท่านก็ไม่ก็มีความเข้าใจเท่าไหร่แต่ว่าถ้าจะกล่าวกันอย่างนั้นจริงๆจะมองกันดูอีกที ก็มีพระเป็นจำนวนมากเหมือนกันที่ช่วยให้ประเทศชาติจเจริญขึ้นอย่างสมัยก่อนด้านเหนือก็มีครูบาสีวิชัยนี่ท่านก็ทำถนนทุนทางแม้ไดขึ้นดอยสุเทพท่านก็ทำเวลานั้นรัฐบาลยังทำไม่ได้ท่านก็ทำได้และอย่างหลวงปู่ทุ่มปาษาธิโกวัดบางมุย ทางขึ้นไปดอยตุงซึ่งเป็นทางระยะไกลทั้งสิบเจ็ดกิโลท่านก็เป็นผู้บุกเบิกบุกเบ,บิกเป็นคนแรกการทาทั้งสองท่านนี้ไม่ได้จ่ายเงินไม่ได้จ่ายทองอาศัยแรงศรัทธาของรบรรดาประชาชนช่วยกันทําท่านไม่มีงบประมาณจะได้ทําก็ไม่มีใครก็ให้งบประมาณหากว่าท่านทั้งหลายเห็นว่าพระทั้งหลายยังช่วยประเทศชาติไม่พอ ก็น่าจะทําได้ด้าใสยการขอร้องกำนดาพระผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ควบคุมให้วัดแต่ละวัดเข้าประสานงานกับทางรัฐบาลได้เป็นไปดโดยธรรมตามพระธรรมวินยัยถ้าไปขอร้องท่านเกินพระธรรมวิน,นัยนี้พระก็ทําไม่ได้ความจริงพระท่านทำได้เยอะ เพราะนั่นติดต่อกับประชาชนได้ดีเพราะเป็นที่เคารพนับถือของประชาชนอยู่แล้วแต่ด้าวัาท้งนี้ก็ต้องขอให้มันดาพระผู้ใหญ่ท่านเลือกพระสักหน่อยหนึ่งเออคนที่จะเข้ามาเป็นพระแล้วก็ปกครองวัดขอให้ท่านนั้นหลายเหล่านั้นเป็นผู้ปฏิบัติตามพระธรรมวินัยอย่างแท้จริงเพียงเท่านี้ ท่านทั้งหลายเหล่านั้นก็จะเป็นผู้ชนะจิตใจคนเพราะว่าเป็นที่เคารพนับถือของคนในเมื่อเป็นที่เคารพนับถือของคนแล้วก็สามารถจะชักจูงคนให้ช่วยกันสร้างความเจริญให้แก่ประเทศชาติได้เป็นอย่างดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งวัดหนึ่งปีหนึ่งทำชิ้นหนึ่งซึ่งไม่มากนักตามกำลังของบุคคลในหมู่นั้นจะพึงทำได้ ตต่างวัดต่างช่วยกันทําแบบนี้ไม่ช้าไม่นานเท่าไหร่พาประมาณคนตบายก็ไม่ต้องจ่ายมากความจเจริญรุ่งเร,องเรืองก็จะมีขึ้นถ้าจะถอยหลังจากนี้ไปประมาณั้งสามสิปีเศษเห็นว่าในสมัยนั้นรัฐบาลท่านมีความฉลาดหรือว่าท่านยย่งโง่กว่าสมัยนี้อาตมาก็ไม่ทราบนะ แล้วก็ต้องขอพูดว่าท่านมีความฉลาดอยู่จุดหนึ่งเอาจุดเดียวแต่ความจริงท่านฉลาดมากถ้าวัดใดสร้างโรงเรียนตามแบบของกระทรวงศึกษาธิการราคาของโรงเรียนหลังนั้นหนึ่งบาทสร้างเสร็จท,ทางรัฐบาลให้ห้าสิบตังค์ให้ครึ่งหนึ่งเป็นอันว่าในสมัยนั้นวัดต่างๆสร้างโรงเรียนกันเป็นแถว เพราะเงินที่เหลือจากนั้นได้มาจากสัทธาของประชาชนนี่จะเห็นว่าถ้าทางรัฐบาลสนับสนุนร,ราชการสนับสนุนแล้วก็วัดทาได้ดีแล้วก็เป็นการไม่เส้นเปลีอยนงบประมาณวัตถุแลาคารทั้งหมดที่สร้างขึ้นมาถ้าเป็นงบประมาณเสียทั้งหมดชาวบ้านจะเห็นว่าไม่เขาไม่มีสิทธิ์เป็นเจ้าของเป็นของทางร,ราชการ แต่ว่าในสมัยนั้นในเมื่อวัดสร้างขึ้นมาแล้วชาวบ้านต้องร่วมแรงงานกันด้วยต้อเงินทองมาสร้างเสริมด้วยช่วยให้เขาคิดว่าโรงเรียนหลังนั้นเป็นทรัพย์สมบัติของเขาเขาก็เลยช่วยกันบำรุงรักษานี่ประโยชน์มันก็มีอย่างนี้เป็นอนุว่าคำแนะนำของพระพุทธศาสนา ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวว่าจงอย่าคบคนผ่านจงคบแต่บัณฑิตบัณฑิตก็คือคนดีมีปัญญามีเมตตาปราณีทั้งสองรายการนี้ถ้าหากว่าโลกปฏิบัติได้รับความช่วยเหลือขององค์สมเด็จพระจอมไตรที่ทรงแนะนําไว้ขอท่านนั้นหลายจงช่วยกันคิดว่าโลกนี้จะมีความสุขหรือว่าโลกนี้จะมีความทุกข์ ความจริงเรื่องนี้ยังไม่จบเรื่องของบัณฑิตและพานนี้ยังไม่จบยังมีอีกมากแต่สาหรับวันนี้เวลามันหมดแล้วก็ต้องขอลาก่อนก่อนจะลาก็ขอท่านหลายผู้ฟังฟังแล้วก็คิดด้วยช่วยกันคิดว่าองค์สมเด็จพระธรรมสัมมิทิบรากาศพระพุทธศาสนาขึ้นมาช่วยโลกแล้วไม่อย่างและวก็ชาวโลกรับความช่วยเหลือของพุทธศาสนาแล้วก็อย่างวันนี้หมดเวลาแล้วขอลาก่อน ขอความสุขสวัสดิ์ที่พัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแด่ท่านผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี